ผมนึกว่ามันแตกนะตอนแรกอะ
ถ้ามีเล็บนะตาบอดเลยถ้ามีเล็บ
ถ้ามีเล็บอะตาบอด มันโดนตายังมองไม่เห็นเลยโดนตา
เฮ้ย เข้ามาตา
เป็นไงบ้างน้องชายเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เต็มที่แล้วครับ
พลาดก่อนเนาะ จังหวะนั้นเป็นไงมันวูบไปเลยใช่ไหม
มัวจังหวะแรกเลยถูกถีบเข้าลูกตาครับแล้วมองไม่เห็นครับ
อ๋อมองไม่เห็นด้วยใช่ไหม
จังหวะมัวแต่ถอยระวังแล้วก็ถูกเตะก้านคอ
วูบไปเลย ใช่ไหมโอ้ถ้าคือถ้าโดนนับแปดไปแล้วมันก็ผิดแผนไปหมดเลยเนาะ
มันก็ลำบากแล้ว
ลำบากแล้วก็ ถ้าไม่โดนนับแปดเนี่ยลูกเกมคิดว่าจะเป็นยังไง
มันก็จะอีกแบบนึงครับ
เนาะก็คงได้ต่อยได้ตามแผนของเราใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรวันนี้ขอบคุณขอพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยน้องชาย
ก็ เต็มที่ครับ ก็ขอโทษทุกคนครับไฟต์นี้ก็มั่นใจด้วยครับ ไม่ได้พ
อีกสักไฟต์ได้ไหมอีกสักไฟต์ได้ไหมน้ำหนักเท่ากันหรือว่ายังไงดี
น้ำหนักเท่ากันดีกว่า
น้ำหนักเท่ากันดีกว่าเนาะ
น้องเขาก็เก่งนะ
เขาก็เก่งเหมือนกัน โอเคครับขอบคุณมากครับน้องชายครับผม